สวัสดีครับเพื่อนๆ <coughs> วันนั้นก็ จริงๆเรานานๆจะมีกล่อง หนังสือเข้ามาสักทีเนาะวันนี้เป็นกล่องสยามเราก็มาแกะกล่องสยามกัน ก็ก่อนอื่นเลย คือให้เดาผมคิดว่ามันเป็นกล่อง อ่าเจนก็บอกเฮ้ยมัน กล่องเบลเลอร์เทอร์นี่มันคืออะไร ผมก็เดาว่าเฮ้ยเออคุณแอบแอบก็บอกว่าเฮ้ย น่าจะเป็นกล่อง Silver Spoon หรือเปล่า แต่ว่าคือคือ คือผมว่ามันเบาไป ถ้าจะเป็นกล่อง box set นะ ก็ เราก็มาเปิดดูกัน สดๆนี่แหละ เพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ถ้ามันจะเป็น box set แบบมีหนังสือเลยเนี่ย ผมว่ามัน ไม่น่าใช่ไงเพื่อนๆ ไม่น่า อ่า ดูซิมีอะไรมาบ้าง ดันดันดัน อี เอ็กซ์ อี อ้าว นี่ไง เห็นไหม ถูกกล่องเบลอเทอร์ไม่มีอะไร กล่องเบลอเทอร์มีดันดันเล่มสิบสามกับ อี เอ็กซ์ อี Another Route ชุดพิเศษ ก็แล้วก็ชุดกล่องสะสม Silver Spoon จะจัดส่งตามมาทีหลังนะ ก็ตามนั้น ผมก็ว่าแล้วไอ้มันเบาไป อ้าว โอ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย อะไรไม่รู้ หนักอึ้งเลยอ่ะ ฮะ เดี๋ยวนะ เพื่อนๆทั้งหมดน่ะ ทั้งกล่องเบลอเทอร์เนี่ยมันมีแค่นี้เอง อะไรวะ มันมีแค่นี้เองอ่ะ มัน เอ๋ อ้าวเดี๋ยวทีละอย่างทีละอย่าง ทีละอย่าง สรุปสรุปคือไม่ใช่ Silver Spoon Silver Spoon ส่งมาทีหลัง อ๋อ โอเค ก็มันก็คือ อี เอ็กซ์ อี นะครับ Executional การ์ตูนไทยนะครับ Another Route Ending เอ่ออันนี้เนี่ย ถ้าถ้าถ้าจำไม่ผิดเนี่ย มันคือ เอ่อ อะไรอะ เป็นนิยาย แต่ธรรมดาผมก็จะไม่เก็บนิยายเพื่อนๆถูกใช่ไหมฮะ แต่อันนี้ที่พิเศษที่ควรเก็บที่ที่คิดว่าจะต้องเก็บแล้วเก็บชุดนี้เพราะว่า มันมี alternate ending นะครับ ก็คืออันนั้นมันก็เขียนบอกเลยเนี่ย Executional Another Route Ending ก็คือตอนจบอะมี มีภาคจบ เอ้ย alternate ending ภาษาไทยเรียกว่าอะไรวะ มีเอ่อตอนจบใหม่อะตอนจบ อีกอันหนึ่งอะที่ที่ไม่ใช่ตอนจบภาคมังงะนะครับ มันเป็นมันเป็น ตอนจบอีกทางหนึ่ง ซึ่งซึ่งสำหรับคนที่ได้อ่าน หรือหรือเห็นวิดีโอ คลิปที่ผมทำตัว ชุดพิเศษของของ Executional แล้วอ่ะก็ก็จะรู้ว่าเออมังงะมันจบอย่างหนึ่งนะไอเนี้ยเขาให้ให้ตอนจบอีกแบบหนึ่งนะฮะคล้ายๆคล้ายๆ Resident Evil อ่ะเพื่อนๆเนาะมีมีตอนจบหลายหลายหลายเวอร์ชันหลายแบบ นะครับ <coughs> ก็ ด้วยนี้ปุ๊บเราจะมีอะไรมาอีกดูซิ <coughs> ก็ Executional เนาะมีมี มีอะไร การ์ดที่คั่นนะครับแล้วก็ดันดันดัน เล่ม สิบสาม ที่คั่นดันดันดันโอ้ โปสการ์ดสวยเลย ก็อันนี้น่าจะก็คือน่าจะเป็นของแถมของเรื่อง Executional อ่ะเราถึงเวลาแล้วเราก็แกะไปเลยนะเพื่อนๆเนาะ จะรออะไรใช่ไหม แกะด้านไหนเดีย นั่นพังว่ะพังว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ ยังไงดียังไงดี แกะยังไงให้ดีที่สุดแกะยากจัง ตัดนะตัดดีกว่า ใจเย็นนิดนึงแล้วก็มือนะเดี๋ยวตัดเราตัดอย่างนี้แล้วกัน โอเค โอเค โอเคประมาณเอา มันคืออะไรมันคืออะไรเตือนความจำกัน อ่ะมีแค่นี้ มีแค่นี้นะ มันคืออะไรเพื่อนๆดูกัน ให้เดา ให้เดาน่าจะเป็น อ๋อเก็บให้เดาน่าจะเป็นไอ้แผ่น แผ่นแมทนะแผ่นอะไรอะ เขาเรียกแผ่นรองโต๊ะ ใช่ปะ อ๋อแผ่นรองโต๊ะเพื่อน เป็นไง สวยไหม ก็ ก็สวยแหละ เห็นชัดไหมครับเดี๋ยวเดี๋ยวเออดันขึ้นไป อืด อืด นี่ นี่ก็ ก็ก็สวยแหละ ก็ถ้าใครเป็นแฟนเรื่องนี้แล้วก็ ไอ้ซูว่าชุดเนี้ยขายหมดแล้วนะก็ หายากอยู่นะเพราะเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะอย่างไอ้ตัวชุด Executional เนี่ย ชุดพิเศษของมันอะพอมันหมดแล้วก็มีแต่คนมาตามหาเพื่อนๆนึกออกปะ แล้วก็ไม่ใช่หาได้นะมันหมดเพราะหนึ่งอะไรมันฐานลูกค้าเขาก็พอประมาณถูกไหมฮะมันเป็น ถือถือว่าประสบความสำเร็จพอสมควรนะการ์ตูนไทย แล้วก็อะไรอ่ะ อืมคือถ้าถ้าชุดนี้หมด ผมว่าแล้วแล้วใครที่พลาดเนี่ยผมว่า โอกาสจะมาตามหาทีหลังเนี่ยยากนะครับ ก็มีอะไรอีกละดันดันดันนี้ก็ยังไงก็ต้องเก็บอยู่แล้วแหละดันดันดันนี้เมกกำลังจะออกแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวก็วุ่นวายเดี๋ยวก็แต่แต่แต่สมัยนี้คงไม่มีอะไรหายากแล้วล่ะผมว่าเนาะเอออ่าส่วนตัวแมทก็ข้างหลังสีดำก็สวยนะเพื่อนๆถ้าถ้าไม่กลัวพังไม่ไม่ห่วงว่าเป็นของสะสมผมก็เอามาใช้นะเนี่ยมันก็สวยดีเออนิ่มด้วย ของสยามอินเตอร์คอมอ๋อนี่เป็นลิขสิทธิ์เลยนะงานลิขสิทธิ์โอเคผมว่าก็จบง่ายๆอย่างนี้แล้วกันนะครับเจ็ดนาทีกว่านี้ไม่มีอะไรก็ตอนแรกนึกว่าจะเป็น box set ไอ้ Silver Spoon พอไม่ใช่ปุ๊บก็จะก็เป็นตัวตีตีคลิปนี้ว่าเป็นคลิปตัว Executional Another Route แล้วกัน Another Route Ending เนาะ Alternate Ending นะครับ โอเคขอบคุณครับ